อันนี้นะครับทุกท่านผมลงไปเที่ยวเล่นที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ในการปิด สถานีนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะไปใช้ สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระแทนนะครับทุกท่าน ก็หลังจากนี้อีกไม่นานนะครับตรงบริเวณจุดนี้ก็จะเตรียมพร้อม ในการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายช่วงประมาณ กลางเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้นะครับงานเสาเข็มบริเวณข้างๆตัวสถานีรถไฟนครราชสีมาก็น่าจะเกือบใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากนี้ก็จะเตรียมพร้อมในการที่จะทำการ รื้อถอนนะครับตัวสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วง เดือนกันยายนนะครับถ้าตามแผนที่ผมเคยสอบถามผู้รับเหมานะครับเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับตรงบริเวณจุดแถวนี้ก็จะถูกล้อมรั้วไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะไปใช้รางรถไฟทดแทนที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าที่ผมกำลังถ่ายทุกท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งลัดเลาะไปข้างๆกับ โรงซ่อมของ รถไฟนะครับทุกท่าน ที่จะอยู่ใกล้ๆแท้งน้ำที่ทุกท่านมองเห็นตรงนั้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสภาพการก่อสร้างก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับรางประธานทดแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดู ตรงจุดข้ามถนนสืบสิรินะครับทุกท่านก็เป็นเส้นทางรางประธานทดแทนนะครับที่ก่อสร้างขึ้นมาทดแทนนะครับเพราะว่า แนวรางเดิมก็จะถูกก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับหลังจากนี้ เนี่ยครับ ตรงบริเวณข้ามถนนสืบสิรินะครับแนวรางทดแทนตอนนี้ก็ได้ถูกก่อสร้างบนถนนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากนี้ก็รอแค่การก่อสร้างเสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณอาคารพาณิชย์หกสิบคูหานะครับตอนนี้ก็ มีการหล่อเสาตอม่อขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับทำการเจาะเสาเข็มตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นผู้รับเหมากำลังดำเนินการเจาะเสาเข็มอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการเจาะเสาเข็มของชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับ ก็จะข้ามสะพานสีมาธานีนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านยังไงก็ฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งของผมด้วยนะครับ เนี่ยครับเสาต่อหม้อก็กำลัง เร่งหล่อเพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับเพื่อให้ทันตัว คานทางวิ่งที่กำลังดำเนินการต่อมาจากฝั่ง ชุมชนหลักร้อยนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ